ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ในเดือนธันวาคมนะครับเดือนสุดท้ายของปี 2563 ตรงนี้นั้น มีดาวขยับอยู่ 3-4 ดวงด้วยกันจริงๆต้องบอกว่า 5 ดวงด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือดาวเสาร์จะย้ายในวันที่ 5 ธันวาคมย้ายจากราศีธนูไปอยู่ที่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีฮ่าฮ่า ถัดจากนั้นก็ดาวศุกร์นะครับย้ายจากราศี ตุลไปอยู่ที่ราศีพิจิกในวันที่ 12 ธันวาคมฮ่าฮ่าแล้วก็ ดาวอังคารนะครับถอยหลังมาตั้งนานจะได้ย้ายสักทีย้ายกลับไปที่ราศีเมษได้เกษตราธิบดีเช่นกันในวันที่ 27 ธันวาคม นี่ยังไม่นับดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะครับที่จะขยับย้ายด้วยเช่นกัน และจะส่งผลอย่างไรกับทั้ง 12 ลัคนาราศี กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปีจัดไป ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านครับ ดวงชะตาของท่านนะครับในเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปีต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของเงิน ดาวอาทิตย์นะครับมาทับลัคนาราศีธนูในช่วงกลางๆเดือนธันวาคมอยู่กับดาวพุธอยู่กับดาวเกตชาวลัคนาธนูนั้นโดดเด่นมากๆในเรื่องของวิชาการความสามารถต่างๆของชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะได้รับการยกย่องได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง แต่จะบอกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเหนื่อยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็จะมีการเดินทางด้วย อาทิตย์ทับลักษณ์ส่วนใหญ่มักจะต้องมีการเดินทางอยู่ไม่ติดที่ครับแล้วก็ดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาทับตัวคือมาทับตำแหน่งลัคนาราศีธนูแสดงว่ามีโอกาสจะต้องเดินทางเพราะงานอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ดีดาวเสาร์ได้ย้ายไปอยู่ในภพการเงินเป็นที่เรียบร้อยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีชาวลัคนาธนูจะอู้ฟู่อย่างมากนะครับการเงินจะดีอย่างมาก ในเดือนธันวาคมนั้นช่วงวันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 มีโอกาสจะได้รับเงินรับโชคหรือจะมีงานใหญ่ๆเข้ามามีอินคัมเข้ามาจะเป็นช่วงจังหวะแห่งความโชคดีในเรื่องการเงินเรื่องเงินเงินทองทองของชาวลัคนาราศีธนูดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนลัคนาธนูก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ในภพการเงินด้วยโอ้โหนั่นแสดงว่าชาวธนูนั้นจะหาเงินหาทองได้เยอะทีเดียวนะครับดาวราหูที่ไปอยู่ในภพที่ 6 ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วเขาเรียกว่า ราหูอยู่ภพนี้ได้ตำแหน่งเป็นขันธพลนั่นหมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กับตัวคุณก็รับไว้ครับอย่าไปปฏิเสธครับทำได้มากได้น้อยยังไงก็แล้วแต่ถือว่าเป็นอภินันทนาการจากผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนจะอุ้มชูให้ชาวลัคนาธนูนั้นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักหรือเปิดโอกาสหรือเอื้อให้พบช่องทางต่างๆที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนอริแล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภะนั้นโคจรเป็นวินาศการเงินของชาวลัคนาธนูนั้นดีแต่ว่าก็จะหมดไปกับการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความฟุ่มเฟือยซึ่งเป็นนิสัยของชาวลัคนาธนูในช่วงนี้คือเห็นอะไรแล้วแม่งอยากได้ไปหมดแปลกจริงๆครับนี่คือชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมตรงนี้เลย <laughs> ฮ่าฮ่านะครับ1 ถึง 10นะครับ1 ถึง 10 ธันวาคมการเงินดีมากนะครับความรักแฮปปี้มีความสุขคู่ครองจะให้การสนับสนุนอย่างดี พอวันที่11จนถึงวันที่15นะครับการติดต่อประสานงานเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีแต่มีโอกาสได้พบปะเจอกับคู่การค้าใหม่ๆหรือกลุ่มลูกค้าใหม่ๆคุณจะมาจุกจิกและก็เหน็ดเหนื่อยในช่วงประมาณวันที่16จนถึงวันที่20เกี่ยวกับเรื่องของผู้ร่วมงานใครมีลูกน้องบริวารช่วงนั้นลูกน้องบริวารจะจุกจิกนิดนึงนะครับแล้วพอเข้าวันที่21จนถึงวันที่25หลายสิ่งหลายอย่างนั้นจะแฮปปี้ขึ้นแล้วก็ช่วง26ถึง31นั้นแฮปปี้อย่างมากติดต่ออะไรก็สำเร็จก็จะเข้าช่วงปีใหม่พอดีแต่คุณเชื่อไหมครับว่าขณะที่กำลังจะเข้าช่วงปีใหม่นั้นชาวลัคนาธนูนั้นยังจะมีงานติดต่อเข้ามาอย่างไม่ขาดสายทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกแบบนี้ครับว่าดาวพุธที่มาทับลัคนั้นดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนความรักนะครับดาวศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวที่มีความรักอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วแล้วก็ไปอยู่ในภพวินาศ ชาวธนูที่ยังโสดนะครับฟังให้ดีนะครับมีโอกาสจะเดินไปเจอกับความรักที่เหมือนกับว่ามันออกสื่อไม่ได้ นะครับเหมือนกับว่ามันออกสื่อไม่ได้ดาวศุกร์มันเดินเป็นวินาศมันไปเจอกับความรักที่ออกสื่อไม่ได้หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขายังไม่ชัดเจนออกสื่อไปแล้วเดี๋ยวมีปัญหาสำหรับชาวธนูที่ยังโสดนะครับส่วนชาวธนูที่มีคู่อยู่แล้วช่วงปลายปีนั้นคู่ครองจะเอาใจใส่ดูแลอย่างดีแต่ดาวศุกร์ที่อยู่ในภพวินาศตรงนี้นั้นต้องบอกชาวธนูไว้แบบนี้ด้วยว่า ดาวศุกร์ที่อยู่ในภพวินาศนะครับบางครั้งแล้วชาวธนูเนี่ยอย่าไปจุกจิกกับคู่ครองมากอะไรเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆให้มองผ่านไปอย่าเอามาเป็นประเด็นอย่าไปสร้างอะไรให้มันจุกจิกขัดแย้งแล้วเดี๋ยวเดือนนี้จะแฮปปี้มากๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ยิ่งฟังยิ่งดวงดี